วันนี้มาร่วมงาน Oppo ในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะ ปอก็เป็นพรีเซนเตอร์ Oppo ปีที่ 2 ละ แล้วก็ปีนี้หลังจากที่ได้ลองใช้นะคะ อยากแนะนำโดยเฉพาะว่าถ้าเรามาเจอกันตอนกลางคืนแบบนี้บ่อยๆ หรือว่า อย่างเราไว้ถ่ายรูปลูกในที่ที่แสงน้อย หรือว่ามีการเคลื่อนไหวตลอดอย่างเงี้ย ก็จะตอบโจทย์กับคนที่ไม่ได้เป็นมืออาชีพ แต่ว่าอยากถ่ายภาพดีๆ อยากถ่ายคลิปดีๆค่ะ ถ้าถามปอมันจะมีระบบกันสั่นนะคะเขาเรียกว่า Five Axis Image Stabilization คือต่อให้วัตถุหรือลูกเราหรืออะไรก็ตามเคลื่อนไหวมากมายแค่ไหน มันจะล็อกทำให้ระบบประมวลผลมันแม่นยำ แล้วก็ภาพแล้วก็คลิปออกมาชัดมากค่ะ ได้เพราะว่า ปอไม่ใช่มืออาชีพอะถ้ากดวิดีโอปุ๊บมันจะมีฟีเจอร์นี้ที่คอยจับ ได้หมด ราคาจะใช้คำว่าคุ้มราคาดีกว่าค่ะ ใครที่เป็นสาวก Oppo นะคะปอเชื่อว่าสาวก Oppo ก็จะมีแต่ละฟีเจอร์แต่ละฟังก์ชันที่ตัวเองชอบ แต่ถ้าคุณชอบถ่ายรูปชอบถ่ายคลิป โดยเฉพาะในที่ที่แสงน้อย หรือในเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแนะนำจริงๆ คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ภาพสวยมากค่ะ โอ้
เหลือเท่าไหร่คะพี่ปอ
ถ้าวันนี้ถ้าลองวัดมา แล้วเท่าไหร่นะ24ไม่ได้เล็กเพราะว่าสะโพกปอใหญ่ คนก็เลยเข้าใจว่าเอวมันเล็กแต่จริงๆก็คือ24ปกติค่ะ ลดลงมาจริงๆ ตอนนี้น้ำหนักก็จะ ผอมกว่าตอนแต่งงานนิดหน่อยค่ะ ไม่กล้าบอกน้ำหนักเลย เพราะว่าบอกมาก็คือคนน้ำหนักปกติคนนึงไม่ได้ผอมอะค่ะ แต่ว่า ถ้าถามว่าตั้งแต่คลอด ตอนคลอดกับตอนนี้มันก็ลดมาประมาณจะ20 โลนะคะ อุ้ยให้พี่ลดเถอะตอนนั้นพี่ไม่ได้จริงๆอย่างนี้เลย ที่แรงบันดาลใจเพราะว่า พอคลอดน้องปอก็ เลี้ยงลูกให้นมก็คือปล่อยตัวเองกินดีๆอยู่กับลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยจนพอลูกโตแล้วเราก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับมาดูแลตัวเองให้ ตอนลูกเล็กๆแล้วเรายังน้ำหนักมากกว่านี้ วิ่งตามลูกแล้วเราเหนื่อย เวลาลูกว่ายน้ำปีนเขาเราก็แบบ อยากมันไม่คล่องตัวค่ะพอลูกโตไปโรงเรียนเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีข้ออ้างแล้วนี่นาที่เราจะกลับมาดูแลตัวเองก็เลย ออกกำลังกายกลับมากินระวัง ซึ่ง3ปี พี่ใช้เวลาลดแบบค่อยๆลด ค่อยๆลดมันไม่โหมเลยเพราะว่าเหมือนปอลดน้ำหนักมาตลอดชีวิตอะเหมือนอยู่ดีๆลดเร็วๆแบบมีทางลัดเยอะๆเหมือนสมัยก่อนอย่างเงี้ยแป๊บเดียวมันก็เด้งอะค่ะตอนหลังเลยได้บทเรียนว่าไม่เอาละค่อยๆลด ใช้เวลา3ปีกว่าที่มันจะค่อยๆลดอะค่ะ ก็ สั ระหว่างทางก็คือเพื่อนหรือว่าพี่โอ๊คหรือว่าครอบครัวก็คอย support แหละมันโตแล้วจะไม่มีมันจะไม่มี moment ที่แบบเพื่อนลดน้ำหนักแล้วชวนไปกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะ support กันว่าอ๋อกำลังดูแลตัวเองก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แต่ปอมีรายการกี้ซดอบซดกับปุกกี้แต่ว่าบุญบาปอาจจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นเราก็มีอาการแบบเดี๋ยวกรดไหลย้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยอาหารไม่ย่อยมันก็ทำให้แม่กับแม่กี้เนี่ยกินไม่ได้มากเท่าสมัยสาวๆอย่างเวลาไปถ่ายรายการก็คือ ไปถึงร้านแล้วก็กินแล้วก็ กินโอ๊ยแต่กินจริงจังเพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่ได้กินอะไรเลย ถ้าสมัยสาวๆปอทำรายการอาหารอย่างเงี้ยเช้าจะกินไปกองอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือพุ่งไปที่ร้านแล้วกินให้เยอะที่สุดแล้วจบ ซึ่งศักยภาพของโอปอลกับปุกกี้ก็คือได้วันละ1ตอนจริงๆเพราะว่าท้องอืดแล้วก็ต้องใช้ยาช่วยย่อยอะไรเงี้ยมันก็จะกินได้แค่นั้นเงี้ยค่ะ
แต่พอเราเห็นรูปร่างวันนี้เราเป็นไงบ้าง
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นจาก
มันค่อยๆจนพี่ก็ไม่รู้สึกแต่ว่ามารู้สึกปีเนี้ยโดยที่แบบ รู้สึกตัวอีกทีคือไซส์เสื้อผ้ามันเปลี่ยนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ยกตู้ดีใจมากแต่ว่า3ปีนะคะซึ่งไม่มีทางลัดเลยคือไม่อด ไม่งดใช้วิธีลดแล้วก็ออกกำลังกายอย่างถูกต้องเพราะเรามีบทเรียนแล้วอะ แต่ว่า เคล็ดลับไม่มีเคล็ดลับเลยเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว
น้องอลินน้องอลันชมไหมคะว่าคุณแม่เอวเล็กลงสวยขึ้น
ลูกไม่เคยชม
<laughs> ยังเหมือนเดิม
<laughs> ลูก ก็ยังไม่รู้ว่าแม่ต่างไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็
เออ
มีความสุขขึ้นกับการที่เราทำ activity กับลูกได้จริงๆอ่ะคือเราปอพาลูกปีนเขาปอพาลูกไปป่าคืออาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยโดยที่เราเดินได้โดยที่เราไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เพราะว่าพี่โอ๊คจะเน้นความ healthy เหมือนกับถ้าเขาเห็นเราดู healthy ขึ้นโดยที่ลดอย่างถูกวิธีอย่างเงี้ยเขาจะโอเค
เขากำกับเลยไหมคะ
ไม่เขาจะใช้วิธีปอจะถามเขาเพราะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงแต่เราจะไม่ไปแบบเขาจะไม่เคยบังคับเราเลยพี่โอจะไม่เคยบังคับแค่ถ้าเราเริ่มที่จะถามเขาว่าหรือปองงดแป้งไปเลยดีไหมอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าอย่าเลย เดี๋ยวมันก็จะเดี๋ยวทางลัดแบบนั้นเดี๋ยวมันก็อ้วนกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อยละท้อละอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตลอดนะพี่ <laughs> 3 ปีเนี้ยก็สมมติอาทิตย์ละ7วันพี่ก็จะฮึบได้5วัน อีก2วันพี่ก็เละเทะแล้วพี่ก็รู้สึกว่ากลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังพอกู้ตัวเองกลับมาใหม่คือไม่ให้ตึงเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ก็ตอนกลางวันนี้พี่กินกล้วยแขก8ชิ้นกับขนมถ้วย4ตอนกลางวันแล้วก็ยังแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวด้วย สำหรับวันนี้พี่ก็กินแค่เนี้ย อะไรอย่างเงี้ย
ใช้วิธีการ balance
ใช้วิธี balance คือปอเรียนรู้แล้วว่า ปอแก่แล้วอย่างเงี้ยถ้าจะให้ปอกินแต่อาหาร clean หรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้หรอกมันจะต้อง balance ถ้าปอกินอย่างที่ปอบอกเช่นขนมถ้วยหรือกล้วยทอดอ่ะปอวิ่งตายเลยนะ แล้วก็วันต่อมาคือกินน้อยหรือเย็นเนี้ยกินเบามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขนาดนี้แล้วแสดงว่าปิดจ็อบเรื่องน้องละเพราะว่า กลับมาแล้ว
จากวัยด้วยจากชะตาชีวิตที่ผ่านมาก็คิดว่า <laughs> ปิดจ็อบเรื่องลูกไปนานแล้วค่ะคิดว่า2คนพอ
แต่ตอนนี้เป็นไงบ้างคะในช่วง
ตอนนี้ลูกป.6 ขวบแล้วก็ กลายเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะเข้าใจทุกอย่างหลอกล่อไม่ได้ คือสมัยก่อนเรายังหลอกล่อเหมือนหลอกเด็กได้อะตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะรู้เรื่อง
แต่สองคนต่างกัน
สองคนต่างกันมากค่ะก็อลินก็คือปอจริงๆอะให้ตายเถอะแล้วก็อลันก็คือพี่โอ๊คไปเลยมันก็เลยปอกับพี่โอ๊คก็เลยเดาทางง่ายในการดูลูกไง
พอมีถามไหมคะแบบเออแม่อยากมีน้องนะ
ไม่เคยมี moment นี้ในครอบครัวเลย ค่ะเหมือนเขาเติมเต็มกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างช่วงโควิดถ้าบ้านอื่นที่มีลูกคนเดียวคงเหงาแต่ว่าลูกเราสองคนเขาเลยแบบอยู่ด้วยกัน อุ้ยตอนนี้ แต่โรงเรียนเปิดแล้วค่ะ
ดีใจ
คือตอนออนไลน์แล้วลูกสองคนใช้สองคอมแล้วปอต้องวิ่ง อันนั้นเราอาจจะผอมจาก moment ช่วงนั้นก็ได้ <laughs> คือช็อกอะไรนะคะ
พอได้กลับไปโรงเรียน
โอ้ happy มากเพราะว่าเด็กเขาคิดถึงเพื่อนแล้วก็พัฒนาการมันจะอยู่จากการได้เจอคนในคลาสอะไรแบบเนี้ย
ความระมัดระวัง
คือปอว่าตอนนี้เราเรียนรู้แล้วว่าเราดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ตั้งรับเมื่ออะไรจะเกิดละคือช่วงระลอกแรกเนี่ย การมีเด็กสักคนเป็นคือเรื่องใหญ่มากตอนนี้คือเป็นก็หยุด <laughs> เบรกเป็นแล้วก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยก็คือตั้งรับให้เต็มที่อะ
โรงเรียนเขามีมาตรการ
ตอนนี้เพราะว่าทุกโรงเรียนมีมาตรการอย่างมาตรการโรงเรียนอลินอลันดีมากค่ะ เราก็เลยไว้วางใจ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ